บ้างแล้วหรือยัง อาจจะมีบ้างนะครับครับที่นี่ ผมใช้ชื่อว่าสวนศรัทธานะครับอันนี้เป็นความรู้สึกว่าศรัทธาหรืออีมานนี่มันเป็นอะไรที่สูงสุดสำหรับเรานะครับ เราเริ่มต้นจากการทำสวนนะครับอาจจะไม่ไม่เหมือนที่อื่นนะครับมันไม่ได้เป็นสวนที่เป็นสวนทุเรียนสวนเงาะสวนผลไม้หรือสวนยางทั่วไปนะครับที่นี่เราเห็นถึงความหลากหลายของ พืชพันธุ์ธรรมชาติที่มันหลากหลายนะครับมัน มันบอกเราว่าทุกอย่างมันอยู่ร่วมกันได้นะครับเพียงแต่ว่าเราจัด พื้นที่ที่อยู่ของมัน
อยู่ฝั่งนี้มัน นั้นกัน
ให้ให้อยู่อาจจะเชิญนิดนึงเดี๋ยวผมไปมานิดนึง ให้มันอยู่กันได้นะครับเรา เบื้องต้นเนี่ยเราต้องรู้จักต้นไม้แต่ละชนิดนะครับแต่ละชนิดมัน มัน อยู่อย่างไร แล้วก็มันมีวิถีชีวิตของมันอย่างไรมันจริงๆมันก็เหมือนผู้คนในสังคมนะครับมันก็ไม่ได้แตกต่างต้นไม้แต่ละชนิดมันก็มีคุณค่าของมันมันมีประโยชน์ของมัน บางชนิดเนี่ยเราเห็นเนี่ยเราอาจจะไม่มี ผล เป็นลูกให้เราได้กินนะครับไม่เหมือนเงาะแต่บางชนิดมันง่าย ต้นไม้ใหญ่ๆนะครับไว้เป็นเนื้อไม้สำหรับการสร้างบ้านหรือไว้สำหรับการโอบกอดของเราก็แล้วแต่นะครับ อย่างเช่นดอกดาหลานะครับอันนี้ ดอกดาหลาเนี่ยมันก็จะบานตลอดเกือบทั้งปีนะครับเราก็ไปทำความเข้าใจกับมันว่าทำไมถึงดอกไม้อื่นถึงมีฤดูกาลนะครับ แล้วบางชนิดทำไมมันไม่มีฤดูกาลมันมัน มันมีอะไรหรือเปล่านะครับถึงที่นี้พื้นที่ตรงนี้นะครับผมก็พยายามออกแบบให้ ให้มันอยู่กัน กันอย่างลงตัวเท่าที่เราทำได้แล้วก็มีผึ้งมีชันโรงมี ถ้านับจำนวนนี้เยอะมากนะครับเยอะมากทั้งสมุนไพรทั้งพืชกินได้กินใบกินยอดไม่ทราบว่าเราจะรู้จักกันหรือเปล่าเดี๋ยวลงกันไปดูนะครับ พื้นที่หลักๆตรงนี้เนี่ยประมาณสักห้าไร่นะครับผมเนี่ย เริ่มทำมันมาเนี่ยหลายปีแล้วนะครับผมเนี่ยจบจากรามก็กลับมาก็ด้วยความที่เรา เติบโตมาจากการทำกิจกรรมเมื่อคืนก็พูดกับทางดร.รมานว่าน้องๆนี่โชคดีมากนะครับในวัยมัธยมปลายแล้วมีโอกาสมา มาร่วมกิจกรรมแบบนี้ก่อนที่จะเข้าสู่มหาลัยนะครับเพราะเราเชื่อว่า ชีวิตมหาลัยนี่เป็นช่วงเวลาที่สำคัญมากของชีวิตคนที่ไปเรียนอย่างเดียวนี่ผมบอกว่าสำหรับผมคือขาดทุนมากนะครับขาดทุนมากเพราะว่าช่วงที่เรากลับมาทำงานนะครับ คนที่เรียนอย่างเดียวเนี่ยเราเห็นได้นะครับผมทำงานเป็นข้าราชการมา สิบเจ็ด สิบแปด ปีเราเห็นได้ว่าบทบาทของความเป็นผู้นำของการ พาองค์กรหรือในสังคมนะครับ ส่วนมากแล้วเราจะเจอคนที่ผ่านกิจกรรมเหล่านี้มาเกือบทุกคนนะครับเกือบทุกคนดังนั้นวันนี้น้องๆมาอยู่ที่นี่นี่ไม่ได้สูญเปล่านะครับอาจจะไม่ได้ อาจจะได้ไม่เหมือนกันแต่ในแง่ของข้างในนะครับหรือความรู้สึกทางด้านจิตใจเนี่ย เราจะซึมซับมันโดยที่เราอาจจะรู้ตัวหรือไม่รู้ตัวก็แล้วแต่แต่วันหนึ่งเนี่ยสิ่งที่ซึมซับเข้าไปนะครับมันก็จะฉายเราออกมาเอง ในสถานการณ์ต่างๆที่แตกต่างกันไปพื้นที่ตรงนี้เลยถูกออกแบบเอาไว้ว่าเราเนี่ยเราจะมีกิจกรรมผมจะมีกิจกรรมบ่อยมากนะครับกิจกรรมหมายถึงว่าไม่ว่าจะเป็นค่ายของเด็กๆช่วงปิดเทอมก็จะมีปิดเทอมสร้างสรรค์ก็จะเป็นเด็กวัดดูอีนในพื้นที่ สามสี่ หมู่บ้านนะครับเราก็มาทำกิจกรรม นู่นนี่นั่นอยู่เรื่อยๆแล้วก็มีกลุ่มประเด็นต่างๆประเด็นสิ่งแวดล้อมที่เลี้ยงผึ้งชันโรงประเด็นเรื่องของสังคมเกี่ยวกับมิติศาสนาเกี่ยวกับการศึกษาต่างๆก็จะใช้เป็นพื้นที่กลางนะครับก็ วันนี้นะครับก็ดีใจนะครับที่เห็นผมก็เฝ้ามองแต่ละคนคือผมเป็นคนชอบสังเกตก็เห็นแต่ละคนนี่มีคือเก่งมากนะครับอันนี้ชื่นชมทุกคนเลยที่มานะครับเพียงแต่ว่าแต่จากนี้น้องๆจะเก็บเกี่ยวเวลาตรงนี้จากพื้นที่ตรงนี้สิ่งที่เหมือนอาจารย์บอกว่า เราต้องกลับไป อาจจะต้องไปดูหมู่บ้านตัวเองในบ้านตัวเองนะครับอันนี้ผมอยากเห็นมากๆเลยนะครับเห็นได้การจับกลุ่มของน้องๆกับ กับเพื่อนเราในหมู่บ้านที่ที่มีความคิด ในลักษณะนี้เหมือนเหมือนกันนะครับ ผมกลับมาอยู่บ้านใหม่ๆอันนี้เล่านิดนึงนะครับ ผมจะรู้สึกว่าคนในหมู่บ้านผมเนี่ยไม่เข้าใจการพัฒนาอันนี้ผมผมรู้สึกแบบนี้จริงๆนะครับจนวันหนึ่งที่ผมเจอกับรุ่นพี่คนหนึ่งที่เขาเป็นด็อกเตอร์เขาเป็นนักเขียนด้วยก็บอกว่ามาหัวเราะผมที่ผมบอกว่าคือเราจะรู้สึกว่าเรากลับบ้านเราว่าคนบ้านเราไม่พัฒนาคือไม่ไม่เข้าใจไม่รู้เรื่องอะไรแบบนี้ใช่ไหมครับเราเราเคยเคยเคยรู้สึกแบบนี้ไหมครับพอเรากลับไปแล้วเราว่าคนบ้านเราไม่ไม่เข้าใจการพัฒนาประมาณนี้ใช่ไหมครับแต่ว่าจริงๆเนี่ยถ้าเรามองอีกอย่างหนึ่งเราอาจจะไม่รู้จักหมู่บ้านเรามากพอก็ได้นะครับมุมหนึ่งเราอาจจะ อาจจะไม่เข้าใจเราอาจจะเป็นเราเองก็ได้นะครับที่ยังไม่เข้าใจในความเป็นหมู่บ้านของเราถ้าเราปรับตรงนี้กลับมาเนี่ยเราก็จะเห็นว่าในชุมชนเราเนี่ยก็มี กลุ่มคนคนหลายๆคนที่ ที่มี ทัศนคติหรือมีความคิดเหมือนกับเรานะครับพอเราจับกลุ่มเราพูดคุยกันเนี่ยมันก็มีพลังนะครับผมกลับมาใหม่ๆเนี่ยก็รวมกลุ่ม เราตั้งชื่อตอนนั้นคือชมรมชมรมต้นกล้าสร้างสรรค์ก็ทำประเด็นเรื่องเด็กเรื่องสิ่งแวดล้อมทุกเรื่องเรื่องของอ่านเขียนเรื่องของวรรณกรรมเพราะเรามีความเชื่อครับมีความเชื่อว่า กระบวนการเหล่านี้ จะเป็นการแก้ปัญหาทั้งความรุนแรงของสังคมก็แล้วแต่การอ่านการเขียน การใช้ชีวิตแบบนี้นะครับ ถ้าไปเรียนในมหาลัยในหลักสูตรแบบนี้มันอาจจะไม่ได้ มันไม่ได้ให้ให้ความรู้สึกข้างในนะผมว่านะมันไม่ได้ให้ความรู้สึกมันให้ความรู้เราจริงแต่ว่าในแง่ของพลังความรู้สึกข้างในที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมัน มันอาจจะสัมผัสไม่ได้ผมเรียนในห้องเรียนก็ก็เรียนแค่สอบผ่านแล้วก็จบเป็นปริญญาแต่ว่าในแง่ของความรู้สึกที่จะออกไปขับเคลื่อนเนี่ยมัน มันไม่เกิดแต่ว่าถ้าเราผ่านกระบวนการเหล่านี้เนี่ยผมว่าอย่างน้อยนะครับอย่างน้อยวันหนึ่งเนี่ย เราก็จะอาจจะเห็นน้องๆเนี่ยก็กลับไปทำพื้นที่สร้างสรรค์ในชุมชนนะครับมีน้องคนหนึ่งที่คุยเมื่อคืนผมประทับใจมากที่สอนตาดีกาน้องพัดนะครับใช่ไหมครับที่สอนตาดีกาอยู่ใช่ครับเนี่ยผมก็คุยกับเราก่อน คือ นอกจากเรียนแล้วยังยังมีภารกิจทางสังคมแบบนี้ผมว่าน่าชื่นชมนะครับแบบนี้นะก็ถือว่าน่าชื่นชมได้ช่วยเหลือสังคมนะครับ ผมมีเวลาไม่มากเท่าไหร่ตอนนี้เวลาสิบเอ็ดโมงนะครับก็ สามคืนสี่วันที่นี่นะครับก็มีหลากหลายเรื่องราวทางหัวหน้าโครงการก็พยายามออกแบบ เพราะว่าเป้าหมายของพวกเราคืออยากเห็นการเติบโตของ คนรุ่นใหม่ๆนะครับต่อไปนะครับ คุณจะไปเป็นอาชีพอะไรก็ได้นะครับไปเป็นข้าราชการไปเป็น ไปเป็น เจ้าหน้าที่โรงแรมไปเป็น เจ้าหน้าที่แบงก์หรือคุณจะไปเป็นอะไรก็ได้แต่ว่าสิ่งหนึ่งเนี่ยคุณต้องยึดไว้ให้ได้ว่าภารกิจของพวกเรามุสลิมหรือเนี่ยเราเรามีหน้าที่อะไรเป็นหน้าที่หลักนะครับไม่ว่าจะด้วยวิธีการอะไรก็แล้วแต่แต่เราก็ต้องพาไปหาเป้าหมายที่เราตั้งตั้งความหวังไว้ได้คือวิธีการมันอาจจะหลากหลายอาจจะไม่เหมือนกันใช่ไหมครับการเดินทางมันอาจจะด้วยด้วยวิธีการที่แตกต่างผมใช้การเดินทางของผมคือผมใช้พื้นที่สวนแบบนี้เพื่อการเดินทางสู่เป้าหมายบางอย่างนะครับอาจจะอาจจะอาจจะไม่ใช่แค่การปลูกต้นไม้และได้ต้นไม้แต่มันได้ ได้มุมมองอีกมุมมองหนึ่งนะครับผมมาที่นี่สมมติว่าเราปลูกต้นไม้เราได้แต่ว่าผมผมคิดเกินไปมากกว่านั้นตรงนี้เป็นเหมือนเครื่องมือหนึ่งที่ใช้เป็นพื้นที่สร้างความสัมพันธ์กับผู้คนในสังคมทุกกลุ่มวัยและก็ทุกอาชีพนะครับนี่คือหลักๆเราใช้มันเป็นเป็นเครื่องมือในการในการดึงคนมาร่วมเพราะว่าถ้าเราจะชวนเขามาโดยที่ไม่มีไม่มีเครื่องมือเหล่านี้มันก็มันก็ทำงานไม่ได้ทำงานยากนะครับเพื่อเป็นเครื่องมือเพื่อที่จะบอกเล่าความฝันความปรารถนาของแต่ละคนนะครับอันนี้ถึงวันนี้เนี่ยรู้สึกดีใจมากผมฝันอยากเห็นห้องสมุดที่นี่อยากเห็นน้องๆนักเรียนมาใช้พื้นที่สำหรับการพูดคุยวันนี้นำดิลละนะครับมีกลุ่มต่างๆเข้ามาก็ถือว่าดีใจมากๆแล้วก็ยังยินดีต้อนรับทุกคนที่มาที่นี่ไม่ว่ามาด้วยฐานะอะไรนะครับ มาที่นี่มาเที่ยวมาอะไรแวะได้ตลอดยินดีนะครับยินดีทักมาตลอดแล้วก็ มีอะไรช่วยเหลือที่ผมจะพอจะช่วยเหลือได้นะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการแนะนำอะไรก็แล้วแต่นะครับ ก็ยินดีนะครับผมนี่รับราชการท้องถิ่นถ้าเคยจบแล้วอยากจะทำงานเกี่ยวกับการราชการท้องถิ่นก็ยินดีนะครับยินดีอย่างยิ่งที่จะบอกกล่าวว่าแนวทางมันควรจะเป็นอย่างไร คือเหมือนที่ดร.รามานบอกว่าคือเรามาอยู่ค่ายมันไม่ใช่แค่การ การได้มาทำกิจกรรมตามกำหนดการแต่ว่าสำคัญที่สุดคือการได้รู้จักกันนี่คือสำคัญที่สุดเลยนะครับการรู้จักการติดต่อการเชื่อมสัมพันธ์ซึ่งกันและกันนะครับเรารู้เราอยู่กันสามสี่วันแล้วถ้าเราไม่รู้จักกันผมถือว่าขาดทุนมากนะครับอย่างน้อยต้องต้องมีเป็นถ้ามีเฟซก็เป็นเพื่อนในเฟซกันได้ติดตามข่าวสารอาจจะไม่ได้คุยทุกวันก็ไม่เป็นไรนะครับอย่างน้อยเวลาเพื่อนเดือดร้อนรามันน้ำท่วมเนี่ยเราจะเราจะเราจะเป็นกลไกอย่างไรที่จะช่วยเพื่อนที่รามันน้ำท่วมอะไรแบบนี้นะครับผมว่านี่คือสิ่งสำคัญที่สุดนะครับทีนี้ก็คงจะเล่าไปเรื่อยๆแต่ว่าโจทย์นะครับก็เหมือนที่ทางดรบอกเดี๋ยวผมจะเปิดโอกาสให้น้องๆแต่ละกลุ่มนะครับได้ลงไปเดินดูนะครับเราเห็นอะไรบ้าง เห็นต้นไม้มันอยู่อย่างไรนะครับต้นไม้เรากอดต้นไม้อยู่นะครับกอดต้นไม้นะครับถ้าเราเงียบเรานิ่งเรากอดมันนะครับเราก็จะรู้ว่ามันกำลังคุยอะไรกับเราอันนี้บางคนอาจจะไม่เชื่อนะครับเราไปกอดต้นไม้ดูนะครับเราเราเราจะได้ความรู้สึกอีกอีกความรู้สึกหนึ่งนะครับเราก็ไปเดินดูต้นไม้แต่ละต้นมันมันมีนิสัยไม่เหมือนกันนะครับมันให้คำตอบเราไม่เหมือนกันนะครับมีผึ้งมีอะไรก็เดินตลอดนะครับปลอดภัยที่นี่นะครับผมจะมีลวดหนามล้อมรอบนะครับทุกคนปลอดภัยเดินได้ตลอดอาจจะมียุงบ้างอันนี้ก็ดูแลตัวเองแล้วกันนะครับ ครับก็ตามดร.รามาครับผมคุยไว้เพียงแค่นี้น้องๆจะตามอะไรบ้างยินดีมากๆนะครับยินดีมากๆหรือว่าจะเสนอแนะอะไรที่จะเป็นข้อแลกเปลี่ยนนะครับ มีใครจะเติมหรือมีใครจะแลกเปลี่ยนแนะนำหรืออะไรยินดีมากๆครับ
อ่าใครมีคำถามอะไรไหมครับ
มีคำถามหรือว่าสงสัยอะไรยินดีเลยครับเราก็อยากจะฟังน้องๆด้วยนะครับมุมมองอย่างไรบ้าง มีอะไรบ้างไหมครับคุณสเปล่า อ่าอ่าผึ้งนี่ผมไม่แนะนำให้ก่อนนะครับเดี๋ยวผึ้งนี่จะต่อยเอาอ่าทีนี้มันจะมีผึ้งและชันโรงเดี๋ยวเราก็จะไปดูเรื่องผึ้งและชันโรงแต่ว่า
อ่าอธิบายซะหน่อยฮะชันโรงคืออะไรฮะ
อ่า อธิบายนิดนึง
อ่าครับผม
ผึ้งและชันโรงนะครับก็แตกต่างกันเบื้องต้นก็ผึ้งเนี่ยก็จะมีเหล็กในนะครับมันจะต่อยเราก็มีเหล็กในแต่ชันโรงก็ไม่จะไม่มีเหล็กในนะครับอันนี้เบื้องต้นเลยแล้วก็น้ำหวานก็จะให้คุณค่าทางยานี่แตกต่างกันนะครับชันโรงก็มี ผึ้งนี่มีสามสายพันธุ์นะครับสามสายพันธุ์ก็มี ผึ้งโพรงนะครับแล้วก็ ผึ้งที่อยู่บนเขานะครับแล้วก็ผึ้งมิ้มเรียกนะครับตัวเล็กอีกชนิดหนึ่งแต่ชันโรงนี่ประเทศไทยมีประมาณสี่สิบสายพันธุ์นะครับที่นี่ก็มีหลายสายพันธุ์บางสายพันธุ์เราเราเลี้ยงไว้เพื่อการศึกษานะครับไม่ได้เก็บน้ำหวานแต่บางสายพันธุ์อย่างเช่นอิตามาพวกนี้ก็จะเก็บน้ำหวานขายราคาน้ำผึ้งนะครับก็ มันมีมูลค่าที่ราคาที่ในแง่ของเศรษฐกิจนี่คือราคาจะสูงกว่าน้ำผึ้งทั่วไปนะครับอย่างเช่นขวดละห้าร้อยถ้าน้ำผึ้งชันโรงก็เราจะขายอยู่ประมาณ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ เท่าตัวนะครับ ถึงทีนี้ผมเลี้ยงผึ้งก็ผมก็มี มีจริงๆเลี้ยงผึ้งไม่ได้แค่เก็บน้ำผึ้งขายเราก็ใช้มันเป็นเครื่องมือในการดูแลสิ่งแวดล้อมนะครับอันนี้เพราะว่าคนที่จะเลี้ยงผึ้งและชันโรงได้นะครับ ต้องไม่ใช้ ยาฉีดหญ้าใช้ไม่ได้นะครับพวกนี้มันจะอ่อนไหวมากในส่วนผมก็จะไม่ใช้สารเคมีพวกนี้เลยนะครับเพราะเรา คนที่มารวมกลุ่มกับเราก็ต้องถ้าคุณต้องการน้ำผึ้งขายกิโลละ หนึ่งพัน บาทเนี่ยคุณก็ต้องไม่ไม่ใช้สารเคมีนะครับมันก็เลยเป็นเหมือนกุศโลบายที่จะให้คนในชุมชนเราลดการใช้สารเคมีด้วยนะครับแต่ที่บ้านเราก็มีนะครับแต่ว่าเราอาจจะไม่รู้จัก คือผมทำงานประจำนะครับถ้าผมเลี้ยงงัวไม่ใช่ว่าเลี้ยงงัวไม่ดีนะครับเลี้ยงงัวนี่เราต้องตัดหญ้าใช่ไหมครับแต่ผมเลี้ยงผึ้งนี่ผมแค่ปลูกดอกไม้ถ้าคุณชอบปลูกดอกไม้อะไรแบบนี้คุณเลี้ยงผึ้งและชันโรงได้ก็เก็บน้ำหวานกินเองได้นะครับ แต่เลี้ยงปลาดุกเนี่ยเราก็ต้องให้อาหารดร.รมันต้องให้อาหารสี่สิบวันเนี่ยถ้าพ่อค้าไม่มาไม่มาซื้อเราก็ต้องเพิ่มอาหารขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็มันก็เป็นเหมือนสูตรตายตัวแล้ว พอถึงเวลาจับเนี่ยพ่อค้าก็จะเป็นกฎราคาเราแต่น้ำผึ้งเราสามารถเก็บได้เป็น นับอายุไม่ได้นะครับเป็นปีๆยิ่งยิ่งเราบ่มนานยิ่งมีมูลค่าสูงนะครับยิ่งมีคุณค่าทางยานะครับแล้วก็มีหลายสายพันธุ์ด้วยนะครับแล้วมันก็สามารถที่จะแปรรูป เป็นพวก เวชสำอางต่างๆได้ด้วยนะครับอันนี้นะครับถ้าใครมีผมก็แนะนำนะครับมันสร้างรายได้เราจริงๆเราเก็บครั้งหนึ่งสมมติว่าเราขายส่งกิโลละ หนึ่งพัน เก็บสิบกิโลเราก็ได้ หนึ่งหมื่น โดยที่เราลงทุนแค่การเลี้ยงแค่ครั้งเดียว นะครับเดี๋ยวตอนบ่ายก็ไปดูนะครับที่วิสาหกิจรักผึ้งและชันโรงของบรรทัดนะครับผมก็เป็นที่ปรึกษากลุ่มนั้นอยู่ก็ก็จะที่นั่นจะไม่ได้ทำแค่การเก็บน้ำผึ้งเราทำในเรื่องของการท่องเที่ยวเรื่องของการสร้างพื้นที่การศึกษาการเรียนรู้ไว้กับเด็กในละแวกนั้นหมดเลยก็จะมีเด็กไปเรียนรู้เรื่องแมลงอะไรพวกนี้นะครับ ก็อาจจะคุยไว้เบื้องต้นใครจะถามบ้างมีอะไรจะถามบ้างไหมครับ อ่า
สนใจเรื่องกาแฟครับ
อ๋อที่นี่มีกาแฟด้วย
ใช่ครับเป็นสายพันธุ์อะไรครับที่นี่
อ่าผมก็ปลูกกาแฟผมเป็นคนชอบดื่มกาแฟอันนี้ไม่ไม่อาจจะไม่เข้าประเด็นนะครับผมเป็นคนชอบดื่มกาแฟนะครับเราก็อยากจะปลูกกาแฟไว้กินเองที่นี่จะเป็นกาแฟสายพันธุ์โรบัสต้านะครับผมปลูกเองก็เก็บเอง อ่า รสชาติก็ไม่ได้ด้อยกว่าที่อื่นนะครับเราน้องๆตอนเย็นก็เดี๋ยวให้โอกาสให้คั่วเองก็ได้คั่วเองบดเองนะครับใครใครใครจะชิมก็ได้นะครับหรือลองดูนะครับแล้วก็ดอกกาแฟสีขาวเวลามันบานนะครับมันจะส่งกลิ่นหอมมากแล้วก็มันก็จะเป็นอาหารของผึ้งและชันโรงด้วยแล้วก็ดอกกาแฟบังเอิญเนี่ยเราก็มาทำชาได้เสียดายวันก่อนผมเก็บไว้เยอะมากและบังเอิญผมตั้งไว้แล้วก็ฝนตกนะครับ โอ้เสียดายมากเก็บกาแฟไว้ประมาณสักสองคือไว้สำหรับงานนี้จริงๆนะครับตั้งใจไว้ตอนนั้นเก็บแล้วก็อ่าตากแดดแดดตอนเช้าก็แดดดีเรียบร้อย แล้วก็มันก็มาเต็มๆเลยครับมันก็ขึ้นราหมดเลยเสียดายมากๆจริงๆก็ว่าจะให้น้องๆได้ชิมชาดอกกาแฟก็คือรสชาติมันดีมากนะครับ กาแฟก็จะมีโรบัสต้าผมก็ใช้ตอนนี้ก็กำลังขยายพื้นที่นะครับพยายามปลูกอีกแปลงหนึ่งแล้วก็พยายามชวนชาวบ้านที่ปลูกยางพารานะครับมาปลูกกาแฟระหว่างยางพาราเพื่อที่จะสร้างเศรษฐกิจในชุมชนด้วยนะครับแล้วก็จะได้ ได้เป็นพื้นที่ของการพูดคุยเรื่องอื่นด้วยเรามาคุยเรื่องกาแฟเราก็มีเรื่องอื่นที่จะพูดคุยเชื่อมโยงต่อไปได้นะครับอันนี้ก็พยายามออกออกแนวคิดว่าจะใช้เครื่องมือตัวไหนในการพาชุมชนในแต่ละเรื่องแต่ละประเด็นออกไปนะครับก็ อาจารย์มีอะไรจะตามยินดีครับ
ยัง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 
โอเคนะครับก็
แล้วถามหน่อยครับ กาแฟกาแฟที่ปลูกที่เนี่ยมีมีกี่สายพันธุ์ครับ
ผมปลูกโรบัสต้าครับจริงๆก็อาราบิก้านี่ตอนนี้ก็ อาราบิก้านี่ก็จะมีอาราบิก้าสายพันธุ์กาติโมก็ที่จะปลูกบ้านเราได้ครับอาราบิก้าปกติก็จะปลูกที่ความสูงจากระดับน้ำทะเลนี่ต้องสูงหน่อยแต่ภาคเหนืออะไรแบบนี้
แต่ว่ารสชาติต่างกันใช่ไหมครับ
รสชาตินี่ body นี่คือของโรบัสต้านี่มันจะหนักกว่า แต่ว่าความเป็นกลิ่นหอมความนุ่มนี่อาราบิก้าแล้วก็ราคาอาราบิก้าจะแพงกว่าครับ
อ๋อผมคนหนึ่งชอบกินกาแฟแต่ว่า เวลาไปกินเนี่ยเราไม่รู้หรอกว่าอาราบิก้าโรบัสต้าอะไรยังไง
อ่าอันนี้ง่ายนิดเดียวครับตามเจ้าของร้านก่อน <laughs> อ่าใช่ใช่
แต่ว่าแต่ว่าถ้าถูกใจก็ถูกใจฮะเพราะเราบอกไม่ถูก
อ่าใช่ ใช่ใช่ใช่ครับเออบางครั้งเราก็อาจจะไม่จำเป็นต้องรู้ว่ามันสายพันธุ์อะไรแค่เราเราดื่มแล้วเรารู้ว่าเออใช่
อะไร
แต่ว่าที่นี่จะเป็นโรบัสต้าครับ
ครับเวลากินกาแฟแรกๆก็มันทำให้ตาแข็งตาแข็งนะ
อ่า
แต่หลังๆมันทำให้ตาสว่าง
อ่า
ครับ แค่ทางผ่านครับไม่มีอะไรครับ
อ่า ครับใครดื่มกาแฟบ้างครับเดี๋ยวลองดูอ่าได้เดี๋ยวเราลอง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 คั่วเองก็ได้ครับคั่วเองบดเองก็ได้ครับอ่าแล้วก็เดี๋ยวผมเอาน้ำผึ้งชนโรงมา ให้ให้ดื่มเดี๋ยวอาจจะไปดื่มที่นู่นก็ได้ครับที่นู่นที่แปลงใหญ่ดีกว่า
ครับ
นะครับมีใครจะถามบ้าง ถ้ามีเดี๋ยวมีเวลาตอนนี้อ่า เดี๋ยวผมกลัวเรื่องเวลาด้วยกว่าดรเรามาแล้วผมยิ้มเลยเมื่อกี้ว่าคือเก่งมากครับดรเรามานี่ผมนี่ผมชื่นชมคือ จ้างสังเกตนะครับแต่ละกลุ่มที่น้องออกมา present นี่ผมว่าเออเราเราก็ข้ามกระบวนการเหล่านี้โดยที่ไม่ได้เรียนรู้ว่าเราควรจะพูดกี่นาทีแล้วก็ควรจะอ่า powerpoint ที่มันมีน้ำหนักจริงๆคืออะไรนี่ก็เพิ่งได้ความรู้เมื่อกี้เหมือนกันนะครับพร้อมน้องๆที่ว่าเออต้องกำหนดเรื่องของเวลาแบบนี้นะครับ อ่าเดี๋ยวแต่ละคนก็ลงเดินสำรวจดูนะครับแล้วก็ให้อ่าดรประมาณ
นะครับก็ขอบคุณบังวินิตพลนุยนะครับ ซึ่งเป็นหนึ่งในคิดว่าบุคลากรต้นแบบและก็เป็นคนสำคัญของเรานะฮะเหมือนที่ผมเล่าให้ฟังนะฮะผมรู้จักบังวินิตตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ทำกิจกรรมร่วมกันมาอันนี้ปีหกเจ็ดแล้ว นะครับแล้วก็อยู่ติดต่อกันมาโดยตลอดเพราะว่าโดยปกติเนี่ยบังวินิตเขียนหนังสือ และผมก็เป็นคนเขียนหนังสือแล้วก็ตีพิมพ์หนังสือขายในห้างกันทั่วไปเหมือนนักเขียนทั่วไปแต่ว่าอีกสิ่งหนึ่งที่เราทำก็คือเราจัดกิจกรรมให้กับเยาวชน นะครับก็เลยวันนี้เลยถือโอกาสให้บังวินิตเป็นสื่อเป็นสะพานในการพาพวกเราเข้าชมสวนที่นี่นะครับซึ่งสิ่งที่เราจะให้เป็นกิจกรรมของน้องๆหลังจากนี้ก็คือว่ากลุ่มที่หนึ่งอยู่ไหนยกมือหน่อยครับ อ่ากลุ่มที่หนึ่งกลุ่มที่สอง กลุ่มที่สาม กลุ่มที่สี่นะครับ ก็คือหลังจากนี้เนี่ยพื้นที่ประมาณห้าไร่เนาะที่บังวินิตบอกนะครับให้เราได้ไปเดินชม ว่าเราเจออะไรบ้างในนั้น นะครับเราเจออะไรบ้างในนั้นและก็เรารู้สึกอย่างไร นะครับเจอแล้วก็รู้สึกอย่างไรเราคิดเราเห็นอะไร นะครับแต่ละกลุ่มก็ไปทำงานของตัวเองให้เวลาแค่เพียง ยี่สิบนาทีเท่านั้นแล้วก็กลับมา present กลุ่มละห้านาที นะครับ ไปยี่สิบนาทีหมายความว่าไปเห็นแล้วก็เขียนสรุปให้เรียบร้อย แล้วก็ประมาณ ประมาณ สิบสอง สามสิบห้า นาทีมาเจอกันที่ตรงนี้แล้วก็ เริ่ม present กลุ่มละห้านาที แล้วก็หลังจากนั้นจะเชิญบังวินิตมาคุยกับเราเพื่อที่จะปิด อ่านะครับ
ชั่วโมงเวลาครึ่งชั่วโมง
อ่าสิบเอ็ดสามสิบห้าผมพูดผิดใช่ไหมฮะโอเคสิบเอ็ดสามสิบห้ามาเจอกันที่ตรงนี้หลังจากนี้แต่ละกลุ่มก็ลองไปเดินดูว่าเราเห็นอะไรยังไงบ้างแต่ขออย่างหนึ่งอย่าไปเอาฝักบัวผม ฝักบัวอาบน้ำ <laughs> เมื่อคืนอาบน้ำเอาฝักบัวครับผมเออใช่ครับ <laughs> โอเคครับผมเริ่มได้ครับเผื่อได้ไปยืดเส้นยืดสายแล้วก็ใครจะกินน้ำก็กินได้เลยเหมือนพักเบรกไปในตัวแล้วก็ไปเดินดูนะครับ เดี๋ยวมาเจอกัน